มีคนไข้สงสัยค่ะว่าการรักษาสายตาบนผิวกระจกตานั้นเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ สมัยก่อนตอนเริ่มแรกนั้นเป็นยังไงจนกระทั่งถึงปัจจุบันนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาเล่าถึงการรักษาสายตาบนผิวกระจกตาวิธีต่างๆ เริ่มตั้งแต่ PRK จนมาถึงสิ่งที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันคือ RelexSMILE นะคะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จากดร.ตุลยา Community ค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึงประวัติของวิธีการรักษาสายตานะคะ สั้นยาวเอียงบนกระจกตาค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วิธีแรก ถ้าจะพูดก็คือเหมือน generation หนึ่งนะคะ วิธีแรกก็คือ PRK ค่ะ วิธีการแรกนะคะ เรายังไม่มีเครื่องมืออะไรมาก เพราะฉะนั้น PRK เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ง่ายๆทำในสิ่งที่มีนะคะ ก็คือแค่ขูดผิวกระจกตาด้านบน จากนั้นก็เจียระไนด้วยเลเซอร์ ในยุคก่อนๆนั้นเนี่ยเลเซอร์ที่ชื่อว่า Excimer Laser มีบทบาทมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเจียระไนผิวกระจกตาด้านบนเนี่ยนะคะ รักษาได้ทั้งสั้นยาวแล้วก็เอียง โดยที่เริ่มจาก สั้นกับเอียงก่อน แล้วก็พัฒนาขึ้นมารักษาสายตายาวได้ เพราะฉะนั้น PRK จึงเป็นวิธีแรกๆนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่า PRK เนี่ยพอมีแผลค่ะ ก็จะทำให้เกิดความปวด ก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมา Generation 2 นะคะ บอกว่าฉันจะไม่ขูดผิวกระจกตาและฉันจะไม่ทำให้เกิดแผลและ แต่ฉันจะเปิดผิวกระจกตาด้านบนเนี่ยให้มีความหนาประมาณ 130-160 ไมครอน เปิดมาให้เหมือนเปิดหนังสือหรือเหมือนคล้ายๆกับบานหน้าต่างนะคะ จากนั้นค่ะใช้ Excimer Laser ซึ่งเป็นเลเซอร์ตัวเดียวกันนี่แหละ เจียระไนรักษาสายตาสั้นยาวและเอียง แล้วก็ปิดฝาตัวนี้กลับ สิ่งอันนี้เรียกว่า flap ซึ่งขั้นตอนแรกหลังจาก PRK นะคะ การเปิด flap เนี่ยยังเป็นเครื่องแยกชั้นกระจกตา หรือเป็นลักษณะคล้ายๆกบใส่ไม้ เป็นเครื่องมืออยู่ ซึ่งมีมอเตอร์นะคะ แต่ต่อมาค่ะ เนื่องจากว่าคนก็ตระหนักว่าบางทีมอเตอร์เนี่ยมันมีปัญหา ก็เลยคิดวิธีว่ามีเลเซอร์อีกอันนึงมานะคะ เรียกว่า femtosecond laser ทำการเจียระไนเปิด flap ขึ้นมาได้ เมื่อเปิดฝาออกมาแล้ว หรือเปิด flap ออกมาแล้ว เหมือนบานหน้าต่างแล้ว ก็เจียระไนต่อเพื่อรักษาสายตาด้วย Excimer Laser นะคะ นี่ก็เป็น Generation 2 หลังจาก PRK แล้ว Gen 3 เป็นยังไง Gen 3 บอกว่าแผลใหญ่ไม่เอา 21 มิลลิเมตรใหญ่เกินไป ขอแผลเล็กนะคะ การที่เราจะทำแผลเล็กๆได้นะคะ เราก็ต้องอาศัยเลเซอร์ชนิดหนึ่งชื่อ Femtosecond Laser ค่ะ แล้วตอนนี้เราจะไม่เจียระไนเป็น flap แล้ว แต่เราจะสร้าง lenticule หรือรูปร่าง ชนิดหนึ่งเพื่อรักษาตานะคะถ้าสายตาสั้นน้อย lenticule ก็จะบางถ้าสายตาสั้นมาก lenticule ก็จะหนาขึ้นนะคะ lenticule หน้าตาเหมือนขนมแพนเค้กหรือจานบินเลยจากนั้นเปิดแผลเล็กๆ3มิลลิเมตรด้วยเลเซอร์ชนิดเดียวค่ะที่เรียกว่า femtosecond laser แล้วก็ค่อยๆคีบ lenticule นี้ออกมาเป็นการรักษาสายตาปัจจุบันทำได้สั้นกับเอียงยาวกำลังแล้วค่ะใกล้คลอดเต็มแก่แล้วนะคะนี่คือเรื่องราวของการรักษาสายตาแบบสั้นนะคะซึ่งทำงานบนผิวกระจกตาตั้งแต่ PRK เลสิกที่เปิดด้วยเครื่องแยกชั้นกระจกตาหรือใบมีดเลสิกที่เปิดด้วย femtosecond laser จนมาถึงแผลเล็กคือ RelexSMILE นะคะก็หวังว่าทุกๆท่านก็จะตามเรื่องราวของการรักษาสายตาตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงปัจจุบันทันแล้วนะคะแล้วใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามมาใน inbox ได้วันนี้ค่ะเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่นี่ดร.ตุลยา Community เสิร์ฟความรู้เกี่ยวกับการรักษาตากันนะคะแล้วตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรเรามาพบกันค่ะวันนี้หมอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ